เอาบ่ดีก็บ่ดีเด้
เนี่ย
บัดนี้ไปได้อันอีปูแล้วมัน ฟังใส่น้ำกินยามเช้าบัดนี้
เนี่ย
ตึกแหบัดนี้ ตึกแหมันได้อยู่ บัดนี้
เนี่ย
ไปกูอัน ไอ้อันนู้
ฮะ
ไปอยู่ที่ต้มบัดนี้
ไปอยู่ที่ต้มเส
หมอปลาไหลบัดนี้
เดี๋ยว ได้
ได้ปลาไหลหน่อยสี่ห้าตัวกูเลยสิไปต้มนี่แหละเดี๋ยวนี้
ของได้ปลาไหลบ่
ได้สี่ห้าตัวปลาอันที่ต้มมันกับผักแหมผักกับปอดไหมผักอันนี้ไหม
อยู่เสอยู่อ่างอ่ะ
เออ อยู่เหรออยู่เฮียนของพุ่มนี่ไหม
ตัวใหญ่บ่
โอ้ยทำนี่ละ ทำนี่ทำอยู่มือนิ้วนี่เท่านี่ละ
สิไปต้มเป็ดติ
เออ วางสั่นละแต่มันนี่เป็นเปียดมันเป็นเปียดบุ
เป็นหนังน้ำมันสิเป็นหนังมันสิเป็นปลาไหลแล้วมันสิไปเป็นเป็ดเอง <laughs> น้ำมันอ่ะ
ใส่บูทขับตีนนะพอดีตีนแม่ยางลุยจุ่มแม่บัด
หูจัก หูจักว่ามันขับจนไปใส่อยู่เนาะ
มันพอดีพอดีนะมันใส่หลวมมันทกบ่ได้ขึ้นเนี่ยบัดนี้
เออ
เหยียบลูกกลมเนาะ
ต้มเป็ดปลาไหล
ต้มไปต้มมามันก็เลยเป็นโคลนโคลน
ตัวใหญ่เป็นไงนี่ป้าเบิ่งนะ
โอ้ย โอ้เหมือนไงว่าแบบนั่นใส่ในสองเดือนไง ไป
บ่เคยเห็นปลาไหลโดนเหรอปลาไหลอัด
โอ้ยแม่นบ่เห็นปลาไหลก็คือมึงล่ะนะคือมึงนี่ล่ะ
<laughs> ปลาไหลอ่าง
มันตัวแม่งจังคักเดียวนี่
เจ้
เออ
บ่คันดิวะ
โอ้ยภาษากูอยู่อ่อนพักกันนั่นแม่เอาอยู่ใต้พักไหม
บ่
เออ ดึงเรื่องออกเรื่องออกกับมันเล่นลิ้นซ้ำขี้เดียนซ้ำยังนี่ก็ มืด ซ้ำนิ้วโป้ซ้ำนิ้วซี่นี่ละ เอาน้องไหม โอ้ย
หลัง
สังขารจะขวาง
หลังจากไปเอาปลาไหล
ไป กินเอา
หลังจากไปเอาปลาไหลมา
ยางทีเลยไป
จาก
ไปเลย กูจะว่า
หลังจากไปเอาปลาไหลมา
มือขึ้นมือขึ้นในปู
สภาพเป็นจังซี่แหละหลังจากไปเอาปลาไหล
อย่าไปหาเด้อไปก็ได้
จะไปเอาเลยติ
ไม่เอาผู้เดียว
เออ
ว่าบวมไหมกูใส่บูทพอดีตีน
นี่ไปใส่ขับแล้วก็บวมเนาะ
ไปตัดเกินกล้วยลงให้ยามเลย
ผู้ใดบอก
เย้งถึงเรียกว่า เย้ถึงเรียกว่า
เอามันมาถือได้ยังไง
บัวมันซื้อเลขตัวเก่าไหม อันมันซื้อเลขอัน เอียงอัน
79
มันบ่มันซื้อ79มันว่า
79 79ก็อ่านว่าแม่นติ เลขเด็กน้อยบ้านน้องแวงว่าแม่นติ
ในเครื่องเดียวเขา
79อีมะลิลูกอีแพ้วไหม มันดังในโลกโซเชียลหมดเลยล่ะ
ก็ถือยังแล้วถือแต่ยังหานนี่แหละ
<laughs> อย่าไป ไอ้ไหมเราบอกว่าอย่าไปเอาผู้ใดอย่าไปเอาปลาไหลอ่างเลยพะนะ นี่ละการจากการหลังไปเอาปลาไหลอ่างมา <laughs> ไม่ได้ผิดละ
เปียปูเปียปูเปียปูมา
เห็น
เปียปูมาเลยไปบ้านแห
เห็นอัน เห็นเล็กน้อยปลาตะแวงมาไปป่ะ เล็กน้อยปลาตะแวงลูกอีเอ็นแพ้ว มันบอกเลข7งวดซ้อนงวดนี้บอก79ปลาตะแวง
แค่มวยหนูบ่
ฮะโอ้ยเกิดรุ่นว่าผมพี่ ดังก็ยังอยู่ใน YouTube ดังในโลกโซเชียลก็ยัง ซื้ออีมาลีบอกอะไร อิหยัง
กล้วยกล้วยค่ะกล้วยกล้วย
กล้วยหยังเส บ่มีมีดวะยา
เขียวไหมใหญ่ไหม
กล้วยกล้วย ปลาสุกต้นไหม นี่แหละครับเขาเรียกว่ากล้วยกล้วยหยัง
กล้วยสุก
กล้วยนี่เราเรียกว่ากล้วยกล้วยหยังกล้วยน้ำว้า
อยู่เห็นมึงทำอะไรไม่เห็นหยัง
ใส่มีด
ปลามันมีเลยสิ น้ำน้ำเนาะ
ใส่มีดด้วยสิ
แล้วย้อนสิอยู่ใต้ห้องน้ำ
ทำเปียมาสิ
เสื้อน้ำไอ้กระสุนมา
เออนี่หวานแท้
เอามาขาย
ทำเปีย
หมอแปร ถือเอาไอ้ไม่ตัวหนึ่งหวานจะบอกแม่นนั่น
ตัวไหน
นั่นแม่ต้นที่หน้าบ้านคุณแม่
เดี๋ยว
เราใจ ต้นเนี้ยกันนะ หวานลูกปลาน่ะ ต้นนี้ไหม เนี่ยต้นนี้เพิ่งเนี่ย
หืม เห็นมีจะใช้บัว ฮะยา ยา มีดผู้ชาย มันมีสามเดือนมีสามเดือนเนาะ
ไปไหน